โครงสร้างภายนอกอย่างที่อาจารย์เขาบอกเมื่อกี้ก่อนเนาะที่สำคัญที่อาจารย์เขาเน้นก็คืออะไรบ้าง ตรงนี้
ตาชั้นนอก
หนังตาที่3ใช่ไหมอ่ะหนังตาที่3ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
นิก
อ่ะนี่อะไร
นิติ
นิติอะไร
เทเบิล
nictitating membrane เนาะ
ไม่เทเบิล
เยื่อตรงนี้นะคะตอนนี้มันปิดอยู่ทั้งสองข้างเลย
เอออย่างน้อยเพื่อนก็ตอบถูก
มีอะไรอีกอันนี้อ่ะ
มีจมูก
รูจมูก รูจมูกภายนอกภาษาอังกฤษเรียกว่า external nares ใช่ไหมอ่ะ
เอ็กคือข้างนอก
มีอะไรอีกเนาะโครงสร้างภายนอกอ่ะ
มีหู
ทีนี้ อันนี้มันอาจจะอ่ะเห็นอยู่ชัดอยู่อ่ะอันนี้เราว่าเป็นเพศอะไร
ผู้เพศผู้
ดูจากอะไรลูก
ดูจากกล่องสี
กล่องเม็ดสี
เป็นสี
มีเม็ดสีแล้วลักษณะคล้ายๆถุงใช่ไหมเรียกว่าอะไรเนี่ย
อือฮึใช่ค่ะ
vocal อะไรตรงนี้
วอลคอวอน
Vocal sac ตรงนี้มันก็จะมีช่องเชื่อมเข้าไปในช่องปากถูกไหม
ถือว่าตอบ
อ่ะแล้วอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ cloaca นะคะ
ทวารรั่ว
cloaca คือทวารร่วม
คือทวารไง
เนาะอยู่ทางท้ายสุดเดี๋ยวเราไปดูของกบของตัวเองเนาะ อ่ะ อันนี้คร่าวๆโครงสร้างภายนอกเนาะอ่ะทีนี้ โครงสร้างภายใน คือตอนนี้ ที่มันเราเห็นมันอวบๆเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำยาดองเนี่ยมันแทรกเข้าไปอยู่ในใต้ผิวหนังเพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกคนจะผ่าเนาะ ให้เด็กๆคว่ำกบลงแล้วก็เจาะ ให้น้ำมันออก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันถ้าเราหงายน้องขึ้นแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นเข้าตาเรา กรรไกรมันไม่คมเลย
เจาะไม่ต้องทะลุหรอคะหรือว่าแค่ชั้นผิวหนัง
ทะลุให้น้ำมันให้ ทะลุผิวหนังก็พอลูก
ไม่มีอะไร มีแล้ว
อุ๊ย
แล้วก็เอาน้ำพยายามเอาน้ำมันออกมาให้หมดเนาะ
ไม่น่าดูเลย
เห็นไหมถ้าเราหงายมันเสี่ยงที่มันจะกระเด็นเข้าตาเรา
ไม่น่าดูเลย
เออหนูชอบเวลาต้องมีคนค้ำ
ทีนี้ระหว่างที่เราผ่าถ้าเกิดเราแสบตาเนาะให้เอากบไปล้างน้ำได้เลยที่ซิงค์ เพราะว่าฟอร์มาลีนมันระเหยไง
ไม่แต่คนนี้เขาแสบตาอยู่ เขาไม่ถือกบกันละ
อ่ะ ทีนี้วิธีผ่าให้ทำไงนะให้หงายกบขึ้นใช่ไหม เอ้ยอย่าเพิ่งผ่าสิดูช่องปากก่อนอ่ะ วิธีการจะเปิดปากกบนะคะให้พวกเราอาจจะใช้กรรไกรก็ได้ สอดเข้าไปในปากของมันเนาะ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็ตัด
ขากรรไกร
ขากรรไกรสองข้าง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าเราถนัดใช้กรรไกรหรือว่ามีดก็ได้เนาะ
กรรไกรน่าจะปลอดภัยกว่า
แล้วแต่ถ้ากรรไกรไม่คมก็ต้องใช้มีดนะ
นี่ค่ะ
ตัดสองข้างเลย
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เราก็จะสามารถเปิดปากน้องได้ อันนี้มันตายแบบทรมานหรือเปล่าเนี่ย ทำไมลิ้นมันเป็นอย่างนี้
หันมาทางนี้นะคะ
เนี่ย นี่เนาะ แล้วก็เปิดศึกษาโครงสร้างภายในช่องปากได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
อย่างภาพที่อาจารย์เขาให้ดูเมื่อกี้คือชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พอเปิดช่องปากเสร็จนะคะ ต่อไปเราก็จะเปิด ท้องใช่ไหม ทีนี้ ก่อนที่เราจะผ่าเข้าไปในผิวหนัง เราจะต้อง ผ่าเข้าไปในกล้ามเนื้อเราจะต้องเลาะผิวหนังออกก่อน เนาะ วิธีการก็คือใช้กรรไกรเนี่ยขลิบเป็นรูเล็กๆก่อน กรรไกรไม่คม ใครก็ได้หยิบกรรไกรให้อาจารย์ เอาอันที่เราคิดว่าคมที่สุด อันนี้ก็ได้อะ
ไม่มีค่ะ
เราขลิบให้มันเป็นรูเล็กๆก่อน มันไม่คม เอาอีก
เดี๋ยวแต่ดูก่อน
ได้อยู่
นี่ค่ะ
ขลิบเป็นรูเล็กๆก่อนเนาะ เห็นไหม พอเกิดรูขึ้นเราก็เอากรรไกรเนี่ยสอดเข้าไปได้
อืม ถอดเสื้อ
การเปิดผิวหนังเนี่ยเราสามารถตัดตรงกลางได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
ไม่ต้องระวังเส้นเลือดใดๆเนาะ เปิดออกตรงกลางเสร็จแล้วก็เปิดออกซ้ายขวา เหมือนเปิดประตู อุ้ย อ้าว
เลิศมาก ชี
แพ็คคือ
ชีเสิร์ฟ
แอบเขาฟิตเนสด้วยนี่
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟมา
ออกกำลังกายวันละ3 ชั่วโมงต่อวัน
<laughs>
ออกกำลังกายดิไปหาเมีย
ทีนี้เราจะเห็นว่า บริเวณใต้ผิวหนังของกบมันมีอะไร เต็มไปหมดเลยเนี่ย มีเส้นเลือดฝอยเต็มไปหมด
มีกล้ามเนื้อ
เป็นเพราะอะไรทำไมมันต้องมีเส้นเลือดฝอยเยอะขนาดนี้
อ๋อ
เพราะกบมันหายใจผ่านทางไหนได้บ้าง
เหงือกและผิวหนัง
อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงมีเลือดไปเลี้ยงที่ผิวหนังเยอะขนาดนี้เนาะ อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษขอโทษ อ่ะ เส้นตรงกลางนี้เห็นใช่ไหม เส้นกลางลำตัวนี้เรียกว่า อะไรนะ
เส้น
linea alba linea แปลว่าเส้นใช่ไหม linea แปลว่าเส้นตรง alba แปลว่าด้านท้อง อ่ะ ตรงนี้นะอย่าลืม ส่วนกล้ามเนื้อท้องตัวนี้เรียกว่าอะไรนะ
ซิก
ภาษาอังกฤษสิ
ซิกแพค ขอโทษค่ะอาจารย์
เร็ว หาคำตอบมาเร็ว
เพื่อนช่วยหน่อย
กล้ามเนื้อท้องของกบ เมื่อกี้อาจารย์เขาพูดไปอยู่นี่ ช่วยกัน ช่วยกัน rectus อะไรนะ rectus อะไร Abdominis abdo คำว่า abdo หมายถึงด้านท้องนั่นแหละเนาะ rectus ก็คือหมายถึงการเกิดเป็นร่องอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อ ตรงที่เป็นซิกแพคที่เราว่าเนี่ยเรียกว่า อะไรนะ rectus abdominis โอเคไหม อ่ะ ทีนี้เราจะเริ่มผ่าเข้าไปข้างในละ เราตัดผิวหนังออกไปเลย ทีนี้วิธีการผ่าจริงๆมันมี2แบบเนาะ เราจะผ่า ตรงขึ้นไปก็ได้ แต่ถ้าจะผ่าตรงอ่ะ เราจะต้องเลี่ยงเส้นตรงกลางนี้
อือฮึ
เพราะว่าใต้เส้น linea alba มันจะมีเส้นเลือด vein ใหญ่ ก็คือ ventral abdominal vein ซึ่งเราจะต้องใช้ศึกษาเนาะ เราจะ ขยับมาด้านซ้ายหรือขวานิดนึง แล้วก็ผ่าขึ้นไปได้ หรือเราจะทำแบบอาจารย์ก็ได้ ก็คือผ่าอ้อมขึ้นไป ข้างบน แต่ทีนี้อาจารย์อ่ะถนัดผ่าตรงขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะใช้วิธีนี้ แต่สำหรับเราก็แล้วแต่เราว่าถนัดวิธีไหนนะคะ วิธีการของอาจารย์ก็คือจะขีบเหมือนเดิม แต่ต้องห้ามตรงกับเส้น linea alba เนาะ
ค่ะ
ขีบให้เป็นรูนะคะ เสร็จแล้วก็สอดปลายกรรไกรเข้าไป
มันอยู่ไม่นิ่งเนาะ
ยังไม่ตายหรือเปล่า เวลากินไม่เห็นยากขนาดนี้เลย
สูก็
ใครเรากินกบด้วยหรอ
เอาเขากินกบกันค่ะแต่หนูไม่กิน
ก็ผ่าตรงขึ้นไปเรื่อยๆเลย เวลาเราสอดปลายกรรไกรเข้าไปเสร็จแล้วให้เราเชิดปลายกรรไกรขึ้นเนาะ เพื่อไม่ให้มันไปจิ้มโดนอวัยวะภายในเยอะเกินไป
โอเคค่ะ
ชดกันไกลขึ้น
ไหนเชิญดิ
ถ้าเราตัดตรงขึ้นไปเนี่ย ให้เราตัดกระดูก หน้าอก ไปเลยนะคะ ตรงนี้มันจะมีกระดูกหน้าอกอยู่
อ๋อดังกรอบๆเลย
อันเนี้ยคือตัดขึ้นไปเลย
ว้าว
ว้าว
เสร็จแล้ว
มีน้ำ
แล้วมันจะผ่าออก
ทีนี้วิธีการเราอย่าเพิ่งผ่าไปด้านข้างนะคะ ให้เราพลิก กล้ามเนื้อนี้ขึ้นมา
พริกกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อฝั่งที่มันมี linea alba เนี่ยพลิกขึ้นมา เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเลาะเอาเส้นเลือด ตอนนี้เส้นเลือดมันติดกับผนังข้างบนตรงนี้อยู่ เราจะต้องเลาะมันลงมา วิธีการก็คือให้เลาะจาก ด้านบนที่ต่อจากหัวใจ ถ้าเราพลิกขึ้นมาเราจะเห็นเส้นนี้ เห็นไหม
อื
เส้นเลือดนี้ อันนี้แหละคือ
ม
ventral abdominal vein วิธีการเลาะก็คือ เห็นเยื่อตรงนี้ไหม
ค่ะ
เราก็เลาะตรงนี้ออกมาเลย เนี่ย
มันจะได้ตัวผนังจะได้ขาดจากด้านนั้น
ตอนนี้เริ่มแสบตาแล้วจ้า
เชียร์แบบมันโคตรนาน
เห็นไหม ตอนนี้เส้นเลือดที่อาจารย์เลาะมาอยู่ตรงนี้ละ เห็นไหม พอเราเลาะเสร็จเราก็สามารถตัดกล้ามเนื้อออกไปด้านข้างได้เลย
อ๋อ แต่ตรงนี้
อืมกรรไกรนี่ดีเนาะ
อันนี้แล้วแต่เราว่าจะตัดมันขาดไปเลยก็ได้เนาะ
ไอ้ยากเลย เฮ้ยไข่มันปรี
อืม
ไอ้ไข่สีขาวๆไข่มัน
ส่วนด้านบนนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นส่วนที่เป็นกระดูกอกใช่ไหมลูก เราก็ค่อยๆใช้กรรไกรเนี่ยตัดเลาะมันออกไป ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง
มาเหอะเหยียบผ้าจะแขนขาดก็คืนมาเลยค่ะ
ถ้าผ่ากระดูกอกขึ้นมาข้างบนเราก็จะเริ่มเห็นหัวใจเห็นไหม อยู่ตรงนี้ อ่ะประมาณนี้เนาะวิธีการในการผ่าท้องกบ เห็นไหมเราจะต้องพอผ่าเสร็จแล้วเราจะต้องคงเหลือ ventral abdominal vein เห็นไหมเส้นนี้ ห้ามทำขาด อ่ะทีนี้แยกย้ายไปทำของตัวเองเลย